มาแล้วมาแล้ว ทักทายสบายดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและเคารพสู้ผู้คนในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ มาแล้วครับมาแล้ว
ลุกตลอดเวลาก็ได้ดิต้องมีเวลาพักเลยเจ้านาย
นี่ <laughs> เอาโอเคครับมาแล้วมาแล้วทีมงานติดตั้ง
ลุกตลอดเวลาก็ได้เลย
นะครับติดตั้ง
ต้องมีหม่องพักยกเลย เคลียร์เป็นอย่าง
รูปใหญ่ครับใช่ล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอย่าง
อ่ามากี่คนเนาะมากี่คนมากี่คน ตั้งเลยบ่ตั้งเลยเนาะเอามาผู้ใดผู้ใดอ่ะจะสามารถที่สร้างงานทีมงานได้เอาเอาบริเวณนี้แหละครับนี่เอาเงาตามนี้แหละ
จากจากไหนครับ
เอาเอาเริ่มต้นจากอ่ามุมเสาไฟฟ้านี่เลย
เสาไฟฟ้าเราแนวถูกไหมครับ
สุดหันเงาสุดหันเลยมันก็สิพอดี
นี่นี่จากเสาไฟฟ้าเสาแรก
ก็คืออ่าระยะระยะมันจะอ่ามันความกว้างมันเท่าไหร่ก่อน
แปดครับ
ยาวยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
อ่าเอามันสิประมาณเจ้าเจ้าได้เอาเอาแนวมาวัดบ่มีตัววัดบ่หรือยังไงใช้สายรัดหรือจะหรือวางเลย วางเลยบ่
เอาเสเอาเสข่างบ้าง
วางเลยเนาะวางเนี่ยเอาโอเคครับลงเลยเลยครับ บรรยากาศนะครับเตรียมติดตั้ง นะครับถือว่าเป็น รูปขนาดใหญ่นะครับ ครอบคลุมในพื้นที่ เฮ้ล่ะ ตามนัด ระยะก็จะประมาณนี้ครับ ยี่สิบสี่เมตรนะครับ ความยาว ทางเลี่ยงตามสเปคของ คาน เป๊ะพอดีเลยครับนี่วัดขนาด กะด้วยสายตาแล้วก็ปริมาณ เอาฉะนั้นแล้วก็ถือว่าถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปนี้ครับนี่คือ บรรยากาศในการเตรียมงานก่อนนะครับงานประมาณแปดวันครับก็คืออยู่ที่ บ้านสาวน้อยเพชรแพงของคุณแม่สุภาพนาวงศาครับ พบพบกันในงานครั้งนี้ก็คืองาน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อสงกรานต์นาวงศาแล้วก็งานอุปสมบทนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อยู่สถานที่ตรงนี้ก็คือชุมชนบ้านแพงบ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่ที่สิบสี่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ฝากพี่น้องถ้าเห็นในคลิปนี้ก็ซอยเชียร์ซอยแชร์ซอยประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปครับ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นหมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี แฟนคลับลำเพลินโชว์กะสาวน้อยเพชรลำแพงล่ะกะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ก็มาเอาบุญน้ำกันเด้อในวันที่สี่ก็จะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับอยู่สถานที่ตรงนี้บ่ว่าสิเป็นพิธีการรอบเช้า รอบบ่ายรอบ ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำแล้วก็ในวันที่ห้ากรกฎาคมก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศครับ อันนี้ก็เตรียมท่อ ระบบส่งน้ำ ที่จะมาใส่ตุ้ม หรือนะครับ ภาชนะที่จะใส่น้ำที่จะเป็นตัวถ่วงให้กับ ลูปใหญ่นะครับเพื่อจะเป็นการยึดให้มีความแข็งแรงทนทาน เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เอาพี่น้องสุขุสุคน นะครับ เอาพี่น้องถือว่าบอกบุญพี่น้องเด้อในวันที่สี่ก็จะมีนะครับงานอุปสมบทถือว่านะครับทั้งหมดห้าท่านนะครับก็จะมีผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ อ่าผู้ใหญ่บ้านมานาชัยนามวงศาผมครับลูกไส้อภินันท์นามวงศา นีโน่นะครับแล้วก็ลุงตู่ชัยโยอุดมดีแล้วก็น้องชัยอาคมนามวงศาผมครับนะครับ ถือว่าน้องไส้หรือหลานไส้ครับน้องบ๊อบบี้ นะครับในงาน บวชวันนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์บอกบุญพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ นะครับ ทางนี้ทีมงาน เฮ็ดหยังกินกันก่อนนี่ ฮะ
สิมาทีหนึ่งเขานี่แล้ว
หนึ่งเขาเอามือเช้ากันหนึ่ง บ่แม่นพ่อใหญ่ยิ้มกินเบิดก้อนหมู่ที่ว่าหั่นก้อนมาไง
พ่อเยี่ยมมาเลยสิพ่อเยี่ยมก็มาสิ
โอ้ยสองไร่
พ่อเยี่ยมมา
เอ้
โอ้ย
ต้มปลากับตำหุงตัวเขากินก้อนนี่
อุ่นเนาะ เอาหูมองที่มาแต่แล้วเรามาเลย
ทีมงานพนักงานสาวน้อยเพชรแพงพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปด นะครับ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ หมอลำสาวน้อยเพชรแพงจะเปลี่ยนฤดูกาลก็คงจะเป็นหกเจ็ดหกแปดนี่อยู่สถานที่ก็คือโรงเรียนบ้านแพงน้องเหนือสวนนอกครับสวนนอกสนามกีฬาสนามฟุตบอลนะครับฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศ นะครับนี่ ในส่วนของ งาน นะครับปิดฤดูกาล หมอลำสาวน้อยเพชรแพงนะครับฤดูกาลนี้แล้วก็ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินก็คือวันที่ ยี่อ่าวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดที่จะถึงก็เจอกันนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผิดพลาดประการใดพี่น้องกับประธานอภัยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทุกๆท่านทุกๆคนที่รับชมรับฟังในไลน์นี้กับฝากพี่น้องเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ นะยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับก็จะบอกคิวงานเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งมืออื่น สาวน้อยเพชรลำแพงปิดฤดูกาลครับสามอ่ายี่สิบแปด มิถุนายนแล้วก็สามสิบมิถุนายนเพชรลำเพลินแล้วก็วันที่สี่ที่ห้านะครับบุญใหญ่บอกบุญพี่น้องสำหรับงานบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาคุณพ่อสงกรานต์นามวงศาครับเอาอำลาพี่น้อง ในคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้พอกันไหมในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ